มาอัปเดตความคืบหน้านะจ๊ะอัปเดตความคืบหน้าที่ปู่ยงนะจ๊ะท่านได้บริจาคเหล็กนะจ๊ะบริจาคเหล็กเพื่อที่จะสร้างกุฏิให้กับสำนักสงฆ์เนาะจ๊ะที่มารวยนะจ๊ะที่บ้านที่สำนักสงฆ์มารวยวัดชละชัยมงคลนะจ๊ะก็เหล็กที่ปู่ได้ขนมาจากจังหวัดระยองนะจ๊ะก็น่าจะได้ประมาณกุฏิหลังเดียวเนาะจ๊ะปู่ท่านได้ขนเหล็กนะจ๊ะมาถวายให้กับสำนักสงฆ์นะจ๊ะสำนักสงฆ์หรือว่าที่พักสงฆ์มารวยนะจ๊ะวัดชละชัยมงคลนะจ๊ะแล้วที่น่าแปลกใจที่สุดนะจ๊ะท่านผู้ชมปู่ท่านได้ขนเหล็กนะจ๊ะมาจากจังหวัดระยอง แต่เลขทะเบียนรถของปู่นะจ๊ะเลขทะเบียนรถของปู่เนาะก็มาตรงกับเลขธูปที่ปู่ท่านได้นั่งสวดมนต์ตอนเย็นนะจ๊ะตรงกันเป๊ะเลยนะจ๊ะเป็นเหตุบังเอิญนะจ๊ะที่ปู่ท่านได้ขนเหล็กมาถวายแล้วก็มาจุดธูปนะจ๊ะเสี่ยงทายธูปตัวเลขนะจ๊ะก็เลขธูปแล้วก็เลขทะเบียนรถของปู่ก็ตรงกันเป๊ะเนาะจ๊ะเดี๋ยวป้าโยก็จะพาท่านผู้ชมนะจ๊ะไปดูเนาะไปดูทะเบียนรถของปู่ที่ได้ขนเหล็กมาจากจังหวัดระยองแล้วก็เลขธูปนะจ๊ะตรงกันเป๊ะเลยเนาะจ๊ะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ป้าโยจะให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะดูความคืบหน้าของการทำกุฏินะจ๊ะที่พักสงฆ์มารวยนะจ๊ะที่หลังเล็กๆนะจ๊ะก็จะได้กุฏิแค่หลังเดียวนะจ๊ะเหล็กที่ปู่ท่านได้บริจาคนะจ๊ะให้กับที่พักสงฆ์มารวยวัชระชัยมงคลเนาะวันนี้ก็มีลุงไก่นะจ๊ะลุงไก่ชาแนลของเรานะจ๊ะลุงไก่คนเมืองตากก็มาก็มาร่วมสร้างกุฏิให้กับที่พักสงฆ์มารวยนะจ๊ะมารวยวัชระชัยมงคลนะจ๊ะ
หมดไปสองอัน ผมก็มีของผมมีไว้เขียนหวย
อ่าลุงไก่ลุงไก่ชาแนล
นะนี่ถ่ายสามีเยอะๆหน่อยเออเนี่ยช่างใหญ่บอกครับ
จ้ะลุง <laughs> ลุงไก่ชาแนลลุงไก่คนเมืองตากวันนี้ก็มาร่วมสร้างกุฏิให้กับที่พักสงฆ์มารวยวัชระชัยมงคล สวัสดีค่ะลุงไก่
ครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้ก็มาร่วมสร้างเนาะร่วมสร้างบุญสร้างกุฏิให้ที่พักสงฆ์ที่
ช่างจำเป็นนะครับ วันนี้ช่างจำเป็น
<laughs> อ่าก็ได้บุญไปพร้อมๆกันได้บุญไปด้วยกันเนาะจ้ะสาธุสาธุบุญเนาะจ้ะท่านผู้ชม
เม็ดไฟเข้าตาอีกเลย
สำหรับเลขธูปนะจ๊ะที่ปู่ยงท่านได้จุดนะจ๊ะท่านได้สวดมนต์เย็นเนาะแล้วก็จุดธูปตัวเลขนะจ๊ะเสี่ยงทายเพื่อขอโชคนะจ๊ะกับเจ้าที่เนาะจ๊ะแห่งนี้เนาะเพราะว่าได้เปิดสำนักสงฆ์ใหม่นะจ๊ะก็เลขที่ของ ธูปที่ปู่ยงท่านได้จุดนะจ๊ะก็คือสองห้าศูนย์นะจ๊ะซึ่งตรงกับทะเบียนรถนะจ๊ะที่ปู่ท่านได้ขนเหล็กมาจากจังหวัดระยองนะจ๊ะท่านได้ขนเหล็กมาจากจังหวัดระยองถึงจังหวัดสุรินทร์เนาะจ๊ะท่านผู้ชมซึ่งเป็นระยะทาง หลายร้อยกิโลนะจ๊ะด้วยจิตศรัทธาเนาะเพื่อที่อยากจะสร้างสำนักสงฆ์นะจ๊ะให้กับบ้านจะรวยนะจ๊ะซึ่งเป็น สำนักสงฆ์ มารวยวัชระชัยมงคลนะจ๊ะเดี๋ยวป้าโยจะพาท่านผู้ชมเนาะไปดูเลขทะเบียนรถของปู่นะจ๊ะที่ปู่ท่านได้ขน เหล็ก เหล็กเส้นเนาะจ๊ะท่านผู้ชมเหล็กเส้นเนาะป้าโยก็ไม่รู้ว่าป้าโยเรียกถูกหรือเปล่าเนาะเหล็กเส้น ขนมาจากจังหวัดระยองนะจ๊ะด้วยระยะทางหลายร้อยกิโลนะด้วยความ ศรัทธาเพื่อที่จะสร้างสำนักสงฆ์ที่นี่เนาะจ๊ะเดี๋ยวป้าโยพาท่านผู้ชมเนาะ ไปดูทะเบียนรถของปู่เนาะจ๊ะท่านผู้ชม
เขียน
ดูใช่ปะ ดูแล้วอ่ะ
เขียน
แม่ลองเอามาทุบๆดู มีนั่นตัดอยู่ มีวงเดือนตัดอยู่
ไม่ต้องไปจำหรอก
เห็นไหม
มันเลยมานี่ไง
มันเลยไปเลยเหรอ
อันนี้อันนี้แล้วก็พุดกบมานี่ไง
บากบากเยอะเลยนะเนี่ย
ปูไม้นี่ว่าไม้นี่มันเลย
รู้สึกจะยาวคือ เพื่อไม่ให้เรา
เราไม่แน่น พี่ไหม
สี่สิบสี่ เพื่อให้สี่เซนอีก พอแต่เราว่า
ใช่ไหมมันเลยไปข้างหน้า นี่มันเหมือนกันเดี๋ยวเวลาที่ได้
เอาด้านโน้นเอาด้าน ด้านนี้ค่อยมีตรงนี้อีก
มาดูทะเบียนรถของปู่ยงนะจ๊ะที่ท่านได้ ขนเหล็กจากจังหวัดระยองนะจ๊ะมาที่จังหวัดสุรินทร์นะจ๊ะเพื่อที่จะมาถวายนะจ๊ะ สร้างกุฏิให้กับสำนักสงฆ์มารวยวัชรชัยมงคลนะจ๊ะ เลขธูปสองห้าศูนย์นะจ๊ะท่านผู้ชมส่วนเลขทะเบียนรถของปู่นะจ๊ะ ที่ขนเหล็กมาระยะทางหลายร้อยกิโลเนาะ ห้าศูนย์สามแปดนะจ๊ะ ซึ่งสามแปดได้ออกไปแล้วในงวดที่ผ่านมาเนาะจ๊ะก็จะเหลือ ห้าศูนย์เนาะจ๊ะเหลือห้าศูนย์จ้ะท่านผู้ชมเพราะว่าสามแปดออกไปแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือห้าศูนย์และที่สำคัญเนาะจ๊ะที่สำคัญ ก็คือ เลขธูปที่ปู่ท่านได้จุดนะจ๊ะ ในช่วง สวดมนต์ปู่ได้สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานธูปเนาะจ๊ะแล้วก็มาจุดเนาะจ๊ะ เลขธูปก็คือสองห้าศูนย์จ้ะท่านผู้ชมเลขธูปสองห้าศูนย์และทะเบียนรถของปู่ก็คือห้าศูนย์สามแปด ส่วนสามแปดออกไปแล้วก็คือตัดออกไปเนาะก็จะเหลือห้าศูนย์เลขธูปสองห้าศูนย์ ทะเบียนรถปู่ห้าศูนย์ตรงกันเป๊ะ เกิดปาฏิหาริย์ น่าจะ ให้โชคนะจ๊ะน่าจะให้โชค เจ้าที่แห่งนี้นะจ๊ะน่าจะให้โชคเพราะเห็นชาวบ้านนะจะเห็นคุณยายท่านไปพูดว่าที่ตรงนี้เจ้าที่แรงนะจ๊ะก็ให้โชคถูกเนาะ อ่ะสำหรับ เลขที่ สำนักสงฆ์มารวยนะจ๊ะก็ให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะอ่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะป้าโยก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้เนาะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าป้าโยจะมาอัปเดต สำหรับที่พักสงฆ์มารวยวัชระชัยมงคลให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อย่างต่อเนื่องเนาะจ้ะอ่ะสำหรับมื้อนี้ป้าโยก็สวัสดีจ้า